ฮาร่าก็แบนปากฉลาม
เริ่มเหมือนเดิม
อืม
กูเบาเหรอ
<laughs>
นะครับเหมือนเดิมนะส่วนส่วนใหญ่จะเป็นตามสูตรนะครับผมไม้สามปากฉลาม หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งพอ
ครับผมนะก็เป็นกันทุกคนนะแล้วก็เป็นกันทุกทีมอยู่แล้วนะครับผมนะยังไงก็ตามภาพก็จะออกมาแบนแบบนี้แหละนะครับผมแทบไม่ค่อยเห็นนะที่จะเป็นเวทางอื่น นะครับผมโอเคครับ
เอกครับ ก็ หลายคนเคยลองแล้วนะ ลองแบนปากฉลามแล้วไปปล่อยไม้ให้เขา
ไมค์กูดังยังไมค์กู
ไม่ work
เล่นเนี่ย โอ้โหต้องบอก
ดังยัง
โดน
ต้องบอก ต้องบอกว่ายับ อืม
ไมค์กูดังยัง
ยับยุยี่นะ
อ่ะโอเคครับอ่ะนิดนึงแล้วกันครับทุกคนก็มาพูดถึงหน้าต่างนะครับผม
เออ
มึงคุยใครคุยคุยกับพ่อมึง
หรือว่ารูปอ่า พวกเกี่ยวกับแถบข้างบนเนาะต้องบอกเลยว่าหลอดเลือดนะครับผมก็คัดสรรมาอย่างดีนะครับผมเนาะจะออกมาออกแบบได้ต้อง
คุยกับพ่อมึงไง พ่อมึงจะตายกูเลยคุย
ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ต้องเจอแต่ต้องยึดติดกับสิ่งที่ต้องทำฝากไว้ให้คิดบายบังเต้ยไม่อาบ
บอกเลยว่าดีมาก นะครับผมเห็นไหมฮะ หลอดเลือดครับผมซ้ายมือนะครับผมแล้วก็มีหลอดเกราะครับผมหลอดวิ่งนะครับผมและยังไม่พอครับทาง
Connection lost.
หน้าจอข้างบนนะครับผมก็จะเป็น
มึงจะโชว์ขี้กลากข้าง
การ
กดถูกใจให้หน่อยได้ไหม
หลังอีกนานไหม
บอก line up
กูขอร้องแหละ
ไอเบาหวานตัวลองหมึกไอใยสอกไปช่วยแม่มึงขาย
นะว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้าง นะครับผมอ่ะ
โอ้โหขอ
ก็สลับฝั่งกันครับ
ก๋วยเตี๋ยว
กดถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหม
ทุกคนครับสาวบางโพกับซาฮาราครับผม
พันหนึ่ง ถ้าครบพันผมก็เดี๋ยวผมโทรไปหาพี่รถถังเลย
ลองยืนคนละจุดครับจะได้รู้สึกคนละอย่างนะครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมนายเบอร์เกิลมีขวามือนะมีบอกเลือดนะครับผมมีบอกชื่อมีคิวเดทนะครับผมเนาะพร้อมกับบูทที่ถือสองชิ้นนะครับผมและตามด้วยเพนสิบห้าขวดและ
บอกว่าผมเอา โอเคปะ ถ้าครบพันหนึ่งนะ ผมโทรไปตอนนี้เลย
เอ ดี ห้าชิ้นนั่นเองนะครับผมอ้าวเต็มที่ครับ แม่ใครมาบีบแต่เวลานี้
อ่าไม่ครบแสดงว่าไม่ได้โทร
อ้าว
เออ อ่ะ ก็ตอนนี้ สู่เขาดาวไปที่เรียบร้อยนะครับ เริ่มกันแข่งขันต่อนะครับ ในวินที่สองนะครับ สำหรับแมตช์แรกคู่แรกนะครับ ในการแข่งขัน Star Town Esport นะครับผม
เอาหน่อยเว้ยน้อง
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับผมแล้วตอนนี้
มึงจะแพ้ชนะก็แล้วแต่มึงเนื้อซาฮารา รอบเนี่ยกูไม่ได้แทงมึงละไอ้เหี้ย
สาวบางโพเปลี่ยนแผน
เสียไปสิบล้านละ
ไปเข้าธงก่อนเลยครับ ตอนนี้กรูกันไปที่ธงครับ แล้วไปเจอกันที่ airdrop ใหญ่กันสองคัน แล้วตอนนี้จะเป็นการช่วงชิงจังหวะการเก็บ airdrop ครับ แล้วเต้ยขึ้นมาเก็บ airdrop ก่อน แล้วตอนนี้ไม่เก็บให้เพื่อนเก็บครับ ให้คิงเก็บแล้วจะคอยตัดจังหวะ จะคอยตัดจังหวะ ใครเผลอเก็บนี่โดนแอนิเมชันแน่นอนแล้วคิงกำลังไขอยู่ตอนนี้
โอ้มันเก็บทอง มันเก็บธงละ
แล้วสาวบางโพกำลังเสียเปรียบนะครับ โดนสองต่อสอง สี่ สี่ต่อสองเลยครับ แล้วเป็นคิงครับที่เก็บ airdrop ได้นะครับ
โอ้ยเน็กว่ะ
แล้วสเน็กลี่แกไม่สนใจครับ ขึ้นมาคุมที่ดาดฟ้าเหมือนเดิมจุดเดิม แล้วไปที่ธงก่อนเลยครับ
ครับผมอ้าวมาครับธงแรกครับผมจะเป็น
เออไอ้เหี้ยมันเล่นฉลาดอยู่นะเนี่ยดูดิ
พี่ต้ายมมาทูตไม่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วหรอครับ
ของสาวบางโพโดยปริยายหรือไม่ครับ นะไม่ทราบว่าเป็นแผนของสาวบางโพหรือเปล่า
ร้านเปิดให้ไอ้พวกส้นตีนเด็กอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ที่จะตัดสินใจเก็บธงแต่ต้นไฟเลยและมือไม้อย่างขวดครับผมที่ตาเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้เก็บไปมากกว่าสิบคิว
โอ้สาบางโพ
ไม้นี้จะออกหรือไม่โอ้โหแล้วขวดครับผมเก็บต้นไปครับ
ไอ้ไอ้
อ่าตัวตึงเจอกับตัวตึงครับ
โอ้มันเก็บได้แล้วนั่นน่ะ
เป็นด้านของขวดครับอู้แล้วธงแรกมาแล้วก็เป็นสาวบางโพ
เออ
เอาใครผู้หญิงอะเดินแรกๆอะ
อ้าว
ผู้หญิงตัวอะไรอะ
ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ธงครับห้าต่อศูนย์คะแนน
เดินแรกๆอะอ้าวโดนหลบเลย ไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้ขวดเก็บได้รู้หน้าที่กลับไปที่ธงของตัวเองก่อนเลยครับสาวบางโพเล่นแบบรัดกุมสุดๆครับนำแล้วไม่ผีผาม
โดนไม้เดียวสลบเดินอย่างเงี้ย โดนไม้เดียวสลบเลยไอ้เหี้ย โอ้ พระเจ้า มวยไม่มีทรงเลยนี่หว่าเสีย
นำแล้วไม่รีบครับโอ้แล้ว
รีบรีบ
เงินซิปเอ็
ตอนนี้
ดูดรีบรีบ
มฟรี
โค้ชเข้ามาทางด้านหลังมาวัด
ตายนะเดินยังหอบจะไปชก
โอ
สนับกับ
กับพี่โรสเห็น
้เอาเข้ามาเล่น
เต้แล้ว
ไอใจสอตัว
ได้ไงนี่เฮ้ย
ต้องขัดจังหวะกันไปเรื่อยครับ
ลองหมึก
ต้องยิงไฟกันให้ทันครับ
ไอ้เหี้ยเดินอย่างเงี้ย
แล้วซาฮาร่าอาศัยจังหวะนี้
โดนไม้โดนไม้เหวี่ยงล่วงเลย
สวนเข้าไปเลยครับแล้ววิ่งเข้าไป แล วโอเค
น้องๆออกมาเฮ้ยไปหน้าน่ะเด้อ
โอเคกำลังเก็บอยู่โอเคกำลังเก็บอยู่มีใครตัดไหมโดนยิงขัดอยู่ข้างบนตอนนี้จะเป็นจังหวะของมือปืนที่จะคอยขัดจังหวะจะขัดได้หรือไม่ตอนนี้
โอ้กูเห็นแล้วกูจื้นว่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วขึ้นมาได้ครับหนึ่งต่อหนึ่งธงครับห้าต่อห้าคะแนนแล้วครับซาร่า
โอ้ ย มาเอาครับผมห้าต่อห้าครับคู่นี้หนีกันไม่ห่างครับผมนะเปรียบเสมือนมวยที่ถูกคู่ครับเจอกันนี่สู้ต่อสู้
แต่มันก็เก่งกันทั้งคู่อ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มึงไม่เห็นไอ้นิกจริงๆหรอไอ้มือปืน
นะครับผมไม่มีถอยครับ
มึงแหกตาขึ้นมาข้างบนดิตอนไหนใครก็ดูก็ได้เนี่ยตอนแข่งเนี่ย
ไล่กันมาจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่ามือปืนครับผมอย่างสเน็กลี่ก็เป็นมือปืนที่ใช้เวลาในการเล็งนานนะแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเล็งที่
<laughs> มือปืนสเน็กลี่เป็นมือปืนที่ใช้ใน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 การเล็งปืนนานเขาบอก
แม่นยำนั่นเองนะครับผมมาดูครับเป็นขวดนะครับผม เอ็มวี พี คิว ครับไม้ปีศาจอย่างสาวบางโพครับขวดครับยังไงตีแบบนี้ บูทมาตีอย่างงี้ดึงจากเพื่อนมา
โอ้โห
ขวดยังไงครับ หาจังหวะมาแล้วไม้สูตรครับ
เอาเอาตีกันเองอีก
ยังไงเล็งอย่างนี้มีให้เห็นไหมภาพแบบนี้มีให้เห็นไหมเล็งอยู่แล้วโอ้
โอ้โดนเมะ
โห นาคลีทางด้านของโอเคโซมอสไป
นี่มาอีกแล้วตัวผู้หญิงมาอีกแล้วนี่
นะครับเป็นทางด้านของขวด
สนับเนี่ย
โอ้โห
ที่ยังคงต่อเนื่องนะ
ตัวผู้หญิงเนี่ยล่วง
แล้วตอนนี้ขึ้นไปดู kill feed ของซาฮารานี่โดนสับรัวๆโดนตีรัวๆครับกลายเป็นแดงเถือกเลยครับต้องไป reset fight กันใหม่เลยครับซาฮารานะครับเสียชีวิตเกินไปเกินครึ่งทีมแล้วสาวบางโพยังยืนหน้าสลอดกันอยู่ทางด้านซ้ายครับแล้ว
โอ้โห
ครับ
เก็บธง
ยืนหน้าสลอน
หนีเป็นสิบต่อห้าคะแนนไปแล้วครับสำหรับสาวบางโพ โอ้แล้วตอนนี้เต้ยทำอะไรไม่ได้จริงๆครับต้องยืนรอครับ
ครับ
ต้องรอ reset fight กับเพื่อนแล้วมีเมษาครับมาแอบเก็บ airdrop อยู่ตรงนี้แล้วยังไงมือปืนมาเก็บอยู่คนเดียวแล้วขอขโมยรถเลยแล้วกันแล้วใช่
กูเห็นแล้วกูแบบ
ไปไหม
รถของตัวเองหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมไปแล้วจ้าไม่รอแล้วแล้วเก็บไม่ได้ด้วยครับโอ้ต้องยอมทิ้งทิ้ง
<laughs> เหลือนจัดเลยไอ้เหี้ย
airdrop นะครับเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้
ครับ
เออ
ไม่งั้นไม่คุ้มครับนะเพราะว่าเป็นมือปืนหลักด้วยนะครับผมถ้าตายก็
ด่าอีหมิวให้หน่อยพี่มันแหลบแหล
น่าจะลำบากนะครับผมต่อ team fight นั่นเอง นะครับผมอ่ะ
ด่าอีหมิวให้หน่อยครับพี่มันอีหมิวอีกะหรี่
ก็เป็นด้านของซาร่าครับที่ เก็บ airdrop รวมไว้ทั้งหมดนะครับผมส่วนมือปืนครับยังคงเป็นสเน็กลี่ครับผมที่ไล่
ผมผม เดี๋ยวผมจะพูดอย่างนี้ก่อน
ยึด โซนจุดแต่ละจุดไว้
เออผมอยากจะบอกคนดูอย่างหนึ่งด้วยว่าผมจะเปลี่ยนนามสกุลนะครับก็ใช้ชื่อตอนแรกผมใช้นามสกุลเสียไม่ได้ถูกไหมแล้วทีเนี้ยเห็นน้องอ่ะ น้องอ่า แจ็คแจ็คกี้ยังนะครับแจ็คกี้ยังอ่ะบอกว่า มันไปมันมันบอกว่าในซัมเดย์อ่ะมีคนเอาใช้เอาเอานามสกุลไปใช้เยอะมากเลยจักมั่วไอ้หมัดไม่ใช่หมัดดิมืดมืดมืด เอส เอ็ม ดี มืดเสียไม่ได้หรือหมัดมั่มเสียไม่หม่ำเสียไม่ได้หรืออะไรสักอย่างอ่ะใช้กันเจ็ดปูใช้กันเยอะอ่ะน้องมันบอกอ่ะใช้กันเยอะมากเลยผมก็เลยบอกว่างงกูยังงงเลยกูยังไม่รู้เลยว่าใครใช้นามสกุลเสียไม่ได้บ้าง ผมเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วนะ
หงางฟังบุ
อืม
โอ้โหโดนขี้
ยกำลังจะสับเข้าที่หัวเจอเสียบ
เออผมจะเปลี่ยนใหม่ละ
สับสวนเข้าไปขี้หงายท้องเลยขวด
<laughs> มาเชคิไม้ผูครับ
ผมเอาไว้เล่นกับเอาไว้เดิมพัน
นะโอ้ยไม่ธรรมดาจริงชั่วโมงนี้นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะนะไม่ขึ้น
ไอ easy เอส เอ็ม ดีด้วยผมไม่รู้ไม่รู้เลยมั่วไปหมดเลย
<laughs> มาเชยังขี้ไม้พูได้อะ
ที่ข้างหลังยังลงสีไม่เสร็จไม่ใช่อะไรนะไอตะมันกลัวเข็มเป็นได้แค่ตัวลองหมึกอายายสอก
ไม้พูยังเอาแม่มาเชไม่ลงอะ มาเชสวนเข้าไม้หัวแตกครับ
ฟังครับที่ข้างหลังอ่ะกูยังไม่ลงสีกูอยากมีสีแดงที่หลัง
พี่ต้าไปดูช่องแจ็คกี้มันมัน
กูอยากกูกูอยากมีสีแดงข้างหลัง เพิ่มเพิ่มสีให้หน่อยดิ
อันนี้ E-SPORT ครับไม่ใช่ในเมืองนะครับเออเอาแล้วมาลุยกันต่อครับ
อืม อยากมีสีแดง
ภาพจำภาพจำ
โอ้แต่มีคนชุบขวดขึ้นมาไม่ต้องไป reset กันใหม่ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอก และอยากมีรูที่หลังด้วย
ขวดบอกเมื่อกี้ใครทำผมเมื่อกี้ใครทำผมอุ้ยแล้วยิงตีวืดครับเจอยิงสวนเข้าไปนอนหงายท้องแผ่
ไม่รู้เป็นอะไร ตระกูลยูซี่ไม่เอาแล้วครับ
แล้วตอนนี้ม
ผมเอาตระกูลนี้แล้วครับ
ีใครสลบอยู่ที่ธงหรือเปล่าแล้วรู้หรือเปล่าว่าคนที่นอนอยู่นั้น
แต่ผมหาตระกูลใหม่ของผมเอง ผมเอาตระกูลชิคาโก้มาแล้วผมตั้งมาแล้วชิคาโก้
ยัง อยู่หรือไม่เอาไปเกิดเรียบร้อยอ๋อโอเคคิดว่าอยู่แหมตกใจ
อืม
มีลาเลนชิคาโก้
เห็นเขียว
เอาละครับผมครึ่งหลังสุดท้ายครับผมนาทีห้านาทีสุดท้ายจะเป็นของสาวบางโพอยู่หรือไม่ครับ
แล้วตอนเนี้ย แล้วก็มีไอวีนอมชิคาโก้อีก และมีไอแบ็กอีก
อ่าอาละมือมาเชอย่างโอเคครับผมต้องหาจังหวะชุบครับแล้วดูไม้ของเขาครับขวด
แบ็กโซเยอร์ชิคาโก้อะ
สังเกตจากตัวเขานี่ดิ้นไปดิ้นมานี่ดิ้นไม่หยุดจริงๆนะครับผมแล้วตุ่นยังไง
ตระกูล หนังโป๊ตระกูลเอ็กซ์ เอ็กซ์ กับเฟกน้องรับไม่เอาแล้วครับ
นี่การเก็บธง
ตุ่นการเก็บธงแบบนี้
การเก็บธงแบบ moonwalk
โอ้โห
เรียบร้อย moonwalk ดีนักเอาไปหนึ่งแอนิเมชันบอสบอก
ทำไม่ตรง
ผมเปลี่ยนไปแล้ว
มายืนสับๆอะไรอยู่ตรงนี้เอาแล้วโค้ชพยายามชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วจะชุบได้หรือไม่นีออนพยายามจะเล่นจังหวะแล้วเรียบร้อยครับเอ็ดวาร์ดบอกเกะกะเหลือเกินครับนีออน
ซอยหีมาได้นะ แต่ชื่อมันเหมาะดีนะ
กู
แบ็ก
ไปเกิดใหม่ซะ
ว่ามึงเอาเงินสิบ
โซเยอร์
เพื่อน
เมตรไปชื้อ
ชิคาโก้
โอ้แล้ว airdrop ใหม่ลง
ยาเบาหวานกินดี
เย็ดแม่ชื่อแม่ง
มาครับแล้วตอนนี้กำลัง
กว่าตะเอ๋
เฟี้ยวจัด
นัวกันอยู่ที่ตรงของซาฮาราแล้วโดนขี้อีกทีขวดแล้วขี้ได้
ย
สวยนี่แหละตัวทำงานตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงนี่แหละทำงาน
หรือไม่เจอสนับมาตัดจังหวะแล้ว moonwalk ขึ้นไปตีอีกที
เออเออสวยสวยต่อยต่อยตัดไปต่อยตัดไปต
โอ้เจอสับคืนกลับไปครับโอ้ตอนนี้ ส่นับกำลังกำลังปั่นป่วน
อยตัดไปต่อยตัดไปหนูเออทำงานให้เพื่อนหน่อย
ธงของตัวเองไม่ดีเลยครับขัดจังหวะไม่ให้เขาเก็บได้ครับ
ครับผมอ้าวแล้วขึ้นนำครับอย่างมหาศาลครับผมเก็บธง
โอ้โห สวย
เอ ไปถึงสามธงครับทางด้านของสาวบางโพทำให้ส่งผลคะแนนขึ้นนำมาอยู่ที่สิบห้าต่อห้านั่นเองครับ
เอา ต้องมาเซฟมาดัน มือปืนมือปืนตาเข โดนล้วงมือปืนตาเขโด้น
โอ ต้องบอกได้ว่าสาวบางโพนี่การฟิตซ้อมวันนี้นะอย่างที่ผมบอกไปครับการที่เขาฟิตซ้อมเรื่องด่านนะครับผมสำคัญนะถ้าเกิดว่าด่านไหนที่เขาซ้อมมามากนะครับผมหรือชั่วโมงการฝึกนะเขาซ้อมมาเยอะโอกาสที่ทีมนั้นจะได้เปรียบก็สูงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
มือปืนตาเขโดน ไม่ตาย ตายโดนขี้ โห ไอเติ้ลไอเติ้ล เออผู้หญิงฉลาด ทันทันทันยังไงก็ทันรีบเก็บรีบเก็บ
ต้อง ให้กำลังใจครับทางด้านของซาร่าครับที่
รีบเก็บเอน้องรีบเก็บเอ
มารอลุ้นว่าจะสามารถทำคะแนนตีโต้กลับขึ้นมาเป็น
<laughs> ตีโต้
สิบห้าเท่ากับของสาวบางโพได้หรือไม่ครับ
ไอ้ไอ้บอกพูดเขาว่าตีโต้อะ
พยายามจะคลืบคลานเข้ามาที่ธงของสาวบางโพนะครับแต่ก็มือปืนยังยิงสบาย
ตักมือปืนสองร้อยเอ็มใช่ครับมือปืนอันนี้มือปืนสองร้อยเอ็ม
ไม่มีปัญหาไม่มีการรบกวนใดๆเพราะว่ากำลังนัวกันอยู่ที่ธงแล้วเติ้ลโดนทิ่มไปสองทีเลือดจะหมดแล้วไม่ได้ทันปั๊มเพนครับโดนเสียบเสียชีวิตออกไปแล้วโดนเคลียร์ไปหนึ่งคนครับบอส
เลขอะไรจะให้แคปปิ้งสองร้อยเอ็มออกประเทศปั๊บ
สภาพมึงจะกล้ามีกับใครบ้างวะทุกวัน
ไปเกิดใหม่ครับ แล้วตอนนี้
อ้าว
ตกร่วงกันไปทีละคนสองคนทีละคนสองคนแล้วซาฮาราก็มาเติมทีละคนสอง
นี้แค่มึงเอาชนะไอหลุยได้ก็บุญละไอเบาหวาน
โอ้โห
คนก็เหมือนมามอบคิวให้เขาเลย
มึงดูโดเนทไอ้เหี้ยนี่กูอยากฮี่ถีบแย่งยอดกล้องได้ไหมวะเนี่ย
แล้วตอนนี้ทางด้านโค้ชพยายามจะชุบเพื่อนพยายามจะชุบเพื่อนแล้วตอนนี้กัปตันบูเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปอีกทีแล้วทีบเข้าไปอีกทีทีมนี้ damage น้อยทีม damage น้อยขอทิมดีกว่าแต่ยังทิมไม่ได้บูทกำแพงไปหนึ่งทีกำแพงล็อกโอ้ยเลยเมื่อกี้
โอ้โหเอานะครับผมสอง
วีร้อยแล้ว
พี่ต้าบอกเสียปุ้ยให้โอนตังให้ผมหน่อยครับ
นาทีสุดท้ายครับและสาวบางโพยังคงเก็บธงอย่างต่อเนื่อง ขึ้นมาแล้วสาม สอง หนึ่งแบบนี้
พี่ตาบอกเสียปุ้ยให้โอนตังเสียปุ้ยไหนของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะฟังมันพาก
เป็นสาวบางโพครับผมเก็บธงบีที่หนึ่งไปทำให้ขึ้นคะแนนเป็นสิบแปดต่อห้านั่นเองครับ โอ
โอ้โหก้ลายเป็นว่าคะแนนหนีห่างไปขนาดนี้ โอกาสที่จะซาฮาราจะกลับมาพลิกชนะโอกาสเหลือน้อยเต็มทีไม่มีโอกาสแล้วแต่ก็ยังเก็บ kill ได้อยู่เติ้ล double kill ไปตอนบอกว่าธงไม่เอาเอา kill แล้วกันตอนนี้ kill ไปเก้าแล้วครับแต่ตายเยอะไปหน่อยตายไปห้าครั้งแต่สเน็กลี่โอ้ kill ไม่ต้องครับตายไปสามครั้งครับพยายามยิงตัด
ยิงอย่างเดียวตายสาม
ดิสทนเป็นอะไรหรอมันมันบ้า
อย่างเดียว นี่คืออาชีพหลักของเขาเลยครับแล้วตุนไปตัดเติ้ลได้ครับหยุดความร้อนแรงไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วขวดบอกขอหน่อยแล้วกัน
เออผมไม่เอาแล้วผมเอาเอาตระกูลชิคาโก้นี่แหละ
เกมเมื่อกี้ได้โมดชิลไปเกมนี้จะเอาต่อ
มันไม่มีใครตั้งผมตั้งเองไง
ได้หรือไม่ครับแต่ตอนนี้เตยขอลุกก่อนขอลุกก่อนไม่ได้ลุกครับ
โอ้ได้ด้วย
ส่งหลับไปอีกหนึ่ง kill เป็นสิบสี่ kill แล้วครับตอนนี้ขวดกำลัง on fire สุดๆบอกขอขอใครไม่เกี่ยวหลบไปใครไม่อยากโดนไม้หลบไปครับขวดมาแล้วตอนนี้
<laughs> ขวดมาแล้ว
เอาละครับผมท่านผู้ฟังครับ หนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบวิสุดท้ายครับผม ซาฮาร่าครับจะทำได้คะแนนดีเท่าไหร่นะครับผมต้องรอติดตามครับแต่กลับกันครับสาวบางโพครับยังคงเก็บธงอย่างต่อเนื่องครับ มาเป็นธง บี ที่สองของเขาหรือไม่คะแนนจะเป็นยี่สิบเท่าไหร่ นะผลจะออกมาในสาม สอง หนึ่งแล้วเป็นยี่สิบเอ็ดครับผมบวกมาสามแต้มครับยี่สิบเอ็ดต่อห้าสาวบางโพ
โอ้โหคะแนนนี้ก็ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เหลือแต่ความมันในช่วงหนึ่งนาทีที่เหลือครับที่ขวดจะไล่
อ่า
มึงเล่นไอ้ไอ้ซาฮาร่ามึงไม่ต้องเล่นอะไรเลย
หวดไล่ตีครับ แล้วไม่มีเพื่อนมาขวางเลยครับบอกว่าจังหวะนี้ขอหน่อยแล้วกันขอหน่อยแล้วกันแล้วหมุนไม่โดนบูทเพื่อนแม่แล้วยังไม่ถึงครับแล้วขออีกทีขออีกทีครับโอ้แล้วมาชิง airdrop อยู่
มึงมาแทงเลยดีกว่าเออไหนๆก็จะจบแล้วมึงสาวไปเลยน้อง เออ ฮะมึงจะมาเอา airdrop อีกเหรอ
ยังหิวของกันอยู่นะครับตอนนี้ซาร่านะครับเข้าไปก็ตายครับต้องมาเก็บ airdrop กันก่อนแล้วขวดนี่พยายามหา
โอ้
kill กันเรื่อยๆนะครับพอขยับขึ้นมาเป็นสิบห้า kill แล้วแล้วเห็นมาม่วงมา
<laughs> คนที่ติดเงินตระกูลชิคาโก้เออนั่นแหละ
อุ้ย แล้วเจอสนับตัดแล้วไม้หัวขึ้นกันไปแล้วตอนนี้นิวตัดอาชีพไปไปเกิดใหม่หนึ่งทีครับแล้วขวดบอกหลบไปเพื่อนไม่สนแล้วเ
ผมเห็นผมมีแรงบันดาลใจมาจากมันนั่นแหละ เลยเอามาตั้งตระกูลแม่งเลย
จะตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว
พื่อนก็ยืนเถอะเพื่อน
โอ้โหโดนคนนี้อีกแล้ว
เถอะเอาสิ แม่
ผมว่าเอา
มา
ตีอย่าง
เป็น
อีกที
เดียว
ต๊อดติจิตเมืองนนท์ไงที่ตระกูลเอาไว้เดิมพัน
ครับผมไม้เข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้แล้วกลายเป็นมาเชเคียนเองครับขวดก็วืดไปครับ
ไม่เอา
ครับผมและเป็นสิบวินาทีสุดท้ายครับแปด
เดี๋ยวกูโดนฟ้องมาอีก
เจ็ด หก ห้าสี่ทันไหมสามทันไหมสองทันไหมหนึ่งและ เรียบร้อยครับผมเป็นสาวบางโพครับผม
ไอ้ขวดเอาอีกแล้วเอ็ม วีพี
victory ไปครับอ่า ต้องบอกเลยนะครับผม เอ็ม วี พี ครับมาดู scoreboard กันนะครับผมยังคงเป็นด้านของขวดอยู่ครับ เอ็ม วี พี ครับอันดับหนึ่งครับผมสาวบางโพขวดครับผู้ที่เล่นไม้พู
คิวสิบหกตายสอง
ตึงที่สุดนะครับผมในของสาวบางโพนะครับผม kill ไปทั้งหมดสิบหก
อือหือมันโหดจริงนะไอ้คนชื่อขวดอ่ะ
ครับผมตายสองและเก็บธงไปศูนย์นะครับผมต้องบอกเลยว่าคนนี้อาจจะเป็น most kill ก็ได้นะครับผมต่อไปครับเอ็ม
มันโหดมากเลยนะเว้ย
วี พี คนที่สองครับผมสาวบางโพกับตันครับฆ่าไปทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ด kill นะครับผม death สามและทางด้านของเก็บธงเป็นหนึ่งนะครับผม เอ็ม วี พี คนที่สามครับนะเป็นด้านของตุนนะครับผมนะฆ่าไปทั้งหมดเจ็ดคนครับผมตายไปถึงสามครั้งและเก็บธงไปทั้งหมดให้กับทีมสองครั้งนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้นะ
เอสเอ็มดีน่าจะแข่งแบบประเดิมเนาะน่าจะมันเนาะ
สาวบางโพครับผมขวดครับหยดจัดอันดับเนี่ยว่า เก็บไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ สี่สิบ kill แล้วนะครับผมเท่ากับว่าอาจจะเป็น
โอ้โห
most kill
ด่าว่อง
ก็ได้
เออ
คนจีนให้หน่อยครับ
โอเคอ่ะก็การแข่งขันของเรายังอีกยาวไกลอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสาวบางโพก็ยินดีด้วยนะครับได้เข้าสู่รอบต่อไปไปเจอผู้ชนะระหว่างอัลฟากับกากิดังส่วนซาฮารานะครับผมก็ไปรออยู่ที่ส
ด่า ว่องคนจีนให้หน่อย ไม่ด่าครับ ไม่ต้องเหยียด กากิดัง